แกหุบปากไปเลยนะ ที่นี่บ้านไม่ใช่ข้างถนนที่ให้หมาจรจัดอย่างแกมาเห่าหอน
เดี๋ยวนี้ต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟวะเหรอ ไอเด็กปากดี ก็ตอนนี้พี่ต้นไม่เหลืออะไรนี่คะ จะให้เฟิร์นอยู่ไปทำไม
เหลือสิเหลือความรักของเราไงเฟิร์น
เสียใจด้วยนะคะเฟิร์นไม่มีความรักให้พี่ต้นหรอกค่ะ ถ้าไม่มีเงิน อีกอย่างเนี่ย บ้านหลังเนี้ยก็กำลังจะโดนยึด จะให้เฟิร์นอยู่ไปเพื่ออะไร
เฟิร์น
แม่คะ
โอ้โห มีอะไรมากินอุ้ยน่ากินจังเลยลูก
ขนมมาให้แม่กับน้องค่ะ
อ้าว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 ขอบใจนะลูกนะ
ค่ะ
น่ากินมากเลยอะลูก คุณคะ นี่ คุณพาใครมาด้วยคะ
น้องเขาชื่อเฟิร์น เฟิร์นจะมาอยู่บ้านหลังนี้ ในฐานะ เมียคนใหม่ของฉัน แล้วเธอกับลูกๆเนี่ย ไปเก็บเสื้อผ้าแล้วไปจากบ้านหลังนี้ซะ เดี๋ยวถ้าเก็บเสื้อผ้าเสร็จเนี่ยอย่ารีบไปนะ จดทะเบียนหย่าให้ฉันด้วย ฉันจะจดทะเบียนใหม่ กับน้องเฟิร์นเขา
ทำไมคุณทำแบบนี้ ไหนคุณบอกว่า คุณมีผู้หญิงกี่คนน่ะยังไงคุณจะไม่ทิ้งเราแม่และลูกอะนะคะ
ก็ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้วไง เฟิร์นเนี่ย เขาเป็นผู้หญิงที่ฉันถูกใจ และฉันก็อยากให้เขาอะไปเป็นเมียของฉันแทนเธอ
บ้านหลังเนี้ยไม่มีที่ยืนสำหรับป้าอีกแล้วนะ
แกหุบปากไปเลยนะ ที่นี่บ้านไม่ใช่ข้างถนนที่ให้หมาจรจัดอย่างแกมาเห่าหอน
แกว่าใครเป็นหมาจรจัดฮะ
ก็แกไง
ตบสั่งสอนจะดีไหม
หยุดนะ
เกม
ถ้าจะเก่งไปเก่งที่อื่น อย่ามาเก่งกับพี่ฉัน
เกม อย่าทำนิสัยก้าวร้าวแบบนี้นะ
ทำไมล่ะพ่อ ก็คนนี้จะมาทำร้ายพี่ผมอะ ผมก็ต้องปกป้องพี่ผม มันผิดตรงไหนล่ะพ่อ
พ่อไม่รักเราแล้วเหรอคะ พ่อจะให้พวกเราไปอยู่ข้างนอก แล้วพวกเราจะไปนอนที่ไหนกันคะ
เดี๋ยวแม่แกก็หาที่อยู่ให้เองอะนะ ไปเลยรีบไปเก็บเสื้อผ้ากันเลย ไป
ไปกันเถอะลูก เจ้าของบ้าน เขาไม่ให้เราอยู่ที่นี่แล้ว แม่จะไปหาที่อยู่ใหม่ให้อยู่กันนะลูกนะ
เป็นไงบ้างคะแม่ แม่นั่งตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูพัดให้จ้ะแม่
ขอบใจจ้ะลูกตะวัน ตะวัน หนูเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะแม่ แต่ไม่รู้ว่าเกมจะเป็นไงบ้างนะจ๊ะ โอ้ แม่เกมมาพอดีเลย
เป็นไงบ้างจ๊ะแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูก เกม หนูเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยหรอกครับแม่ วันนี้เนี่ยเกมไปเดินเข็นผักมา ได้เงินเพิ่มมาด้วยนะแม่ มียายคนหนึ่งเนี่ยเขาใจดีมากเลย ให้เงินพิเศษเกมมาด้วย
แม่ขอโทษนะลูก ที่ ทำให้หนูสองคนต้องลำบาก
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ นี่เกมลืมบอกไปเลยว่า ยายคนที่ให้เงินพิเศษเกมเนี่ย เขาจะให้เกมไปทำงานที่ร้านลูกเขานะ เขาบอกว่าให้ไปสมัครพรุ่งนี้เลย
งั้นก็ดีสิลูก
เดี๋ยวแม่นั่งพักตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ฉันเนี่ยจะรีบไปทำงานให้เสร็จ เดี๋ยวเราจะได้รีบกลับบ้านเช่าเรากันนะจ๊ะ
แต่พี่เดี๋ยวผมช่วย จะได้รีบเสร็จเร็วๆ
ไปเกม
แม่นั่งพักตรงนี้นะ
รอหนูนะ
เป็นไงบ้างนะพี่
เกม
พ่อ
เดี๋ยวนี้ต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟวะเหรอไอเด็กปากดี เป็นยังไงล่ะ สมน้ำหน้า
ครับพี่
คงจะลำบากกันน่าดูเลยนะคะ
ช่างเถอะอย่าไปสนใจเลยเนาะ สั่งข้าวทานดีกว่า สั่งอะไรดีนะ
โอ้ย ร้อนจังเลยลูก
แม่คะ เราสั่งข้าวไปกินที่บ้านกันไหมคะ
เออดีเหมือนกันลูก
ค่ะแม่
เออ
แม่เอาอะไรดีคะ
ฉันเอากะเพราหมูไข่ดาว
หนูเอาข้าวผัดหมูค่ะ ค่ะ
โอ้ย
เกมมาแล้วเหรอแม่
เอาเกมนั่งก่อนสิลูก
นั่งนั่งนั่ง
แม่ วันนี้ฉันได้เจอพ่อกับผู้หญิงคนนั้นด้วย
แล้ว เกมได้คุยกับพ่อหรือเปล่าลูก
ไม่ได้คุยอะไรเลยแม่
ดีแล้วแหละเกม เป็นพี่พี่ก็ไม่คุย
เฮ้ย พอพอพอไม่ต้องคุยเรื่องพ่อกันเลย สั่งอาหารกินดีกว่าลูก
ป้าครับเอากะเพราไก่หนึ่งที่ครับ
พี่ต้นคะ ตอนเนี้ยเรามีรายได้หลายแสนเลยนะคะ นี่ไม่คิดเลยนะคะเนี่ยว่าการเล่นหุ้นน่ะมันจะทำให้เรามีกำไรมากมายขนาดเนี้ย
<laughs> ก็พี่ต้นบอกแล้วไงจ๊ะ ว่าการเล่นหุ้นเนี่ย มันจะมีผลกำไรเกินคุ้ม นี่ เดี๋ยวพี่ต้นจะไปเพิ่มหุ้นอีกหนึ่งหุ้นทีนี้เราก็มีสองหุ้น แล้วก็ผลกำไรเราก็จะเพิ่มขึ้นเท่ากับสองเท่าเลยนะ ต่อไปนี้นะเฟิร์นอยากได้อะไรบอกพี่ต้นนะพี่ต้นจะหาให้ทุกอย่าง
ขอบคุณนะคะเฟิร์นน่ะรักพี่ต้นที่สุดในโลกเลย
มานั่งลูก
ค่ะ ป้าจ๋าข้าวผัด2 จานจ้ะ
ได้จ้า
อ้าวป้าจะเซ้งร้านเหรอคะ
อ๋อ ป้าจะไปเลี้ยงหลานน่ะ หนูสนใจไหมล่ะ ถ้าสนใจป้าจะเซ้งให้ถูกๆ
สนใจจ้ะพี่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนเย็นน่ะมาคุยที่ร้านฉันนะ
เฟิร์น เฟิร์นเดี๋ยวคุยกับพี่ต้นก่อน เฟิร์น จะรีบไปไหนเฟิร์น คุยกับพี่ต้นให้รู้เรื่องก่อนนะ จะทิ้งพี่ต้นไปไหน
ก็ตอนนี้พี่ต้นไม่เหลืออะไรนี่คะ จะให้เฟิร์นอยู่ไปทำไม
เหลือสิเหลือความรักของเราไงเฟิร์น
เสียใจด้วยนะคะเฟิร์นไม่มีความรักให้พี่ต้นหรอกค่ะ ถ้าไม่มีเงิน อีกอย่างเนี่ย บ้านหลังเนี้ยก็กำลังจะโดนยึด จะให้เฟิร์นอยู่ไปเพื่ออะไร
เฟิร์น แม้ว่าพี่ต้นไม่เหลืออะไรแต่พี่ต้นก็ยังเหลือความรักนะพี่รักเฟิร์นนะเฟิร์น
พี่ต้นคะ ความรักมันกินไม่ได้ค่ะ สำหรับเฟิร์นเนี่ย เงินเท่านั้นค่ะที่กินได้ เชิญพี่ต้นอยู่กับความจนของพี่ต้นไปเถอะค่ะ
เฟิร์นเฟิร์น เฟิร์นกลับมาก่อน เฟิร์น
มาลูกมา ขอบใจนะลูกนะ อ้าวนู่นลูกค้าเรียก
ครับผม
จ้ะ
40 บาทครับ ขอบคุณนะครับ
จ้ะ
พี่ตะวัน
จ้ะ นี่ค่ะ ได้จ้ะ
เอา พ่อ
ทำไมพ่อมีสภาพแบบนี้ล่ะจ๊ะ
พ่อเล่นหุ้น จนหมดตัวแล้วลูก ผู้หญิงมันก็ หนีพ่อไป ไปมีผู้ชายคนใหม่ ตอนนี้ พ่อไม่มีอะไรเหลือแล้วลูก
แล้วตอนนี้พ่อไปอยู่ที่ไหนอะครับ
ตอนนี้ พ่อไม่มีที่อยู่ ค่ำไหนพ่อก็นอนนั่น อดมื้อกินมื้อ ลูก ให้พ่ออยู่ด้วยได้ไหม
ไม่ได้ พี่จำได้ไหม วันนั้นที่พี่ไล่พวกฉันออกจากบ้านน่ะ ฉันสามคนแม่ลูกอ่ะ ต้องลำบากขนาดไหน พี่ไม่เคยมาสนใจเหลียวแลเลย แล้วมาวันนี้ พี่ต้องรับสภาพในที่พี่เป็นให้ได้ พี่ทำกับพวกเรายังไงอ่ะ พี่ก็ต้องรับกรรมแบบนั้น
งั้นตะวันจะให้เงินพ่อไปซื้อข้าวนะจ๊ะ
ผมด้วยนะครับพ่อ
พ่อขอบใจมากแล้วนะ ขอบใจลูกมาก
แม่เอาน้ำมาให้พ่อเหรอจ๊ะ
ใช่ แม่จะมากรวดน้ำให้พ่อให้ไปผุดไปเกิด ให้ไปพ้นจากพวกเราสักที ฉันกรวดน้ำให้พี่แล้ว พี่ไปจากที่นี่ได้แล้ว พวกฉันจะทำมาหากิน อ๋อ ได้จ้ะ ตะวัน มาช่วยแม่ทำกับข้าวมานี่เกมอาจารย์ไปล้างลูก
ได้จ้ะแม่
มาข้าวผัด2 จานลูก